ครับสวัสดีครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ เมนูของมื้อนี้ก็ ลวกข่าพี่น้อง เออ มีลวกข่าครับ ลวกข่าบ้านเฮานี่แหละครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งปลาครับหนึ่งปลากดครับ อ่าปลากดใหญ่อ้ายเพิ่นไปตึกแห เพิ่นก็เลยเอามาให้ครับ อ่าปลากดโตบักใหญ่ครับทอแขนนี่พี่น้อง อ่ะกินข้าวนำกันครับ อันนี้ก็ แจ่วพริกดิบครับนี่แจ่วพริกดิบ อ่ากินข้าวเมนูมื้อนี้ก็ หนึ่งปลา อ่าใส่นอคานี่แหละครับหนึ่งปลาใส่นอคา กินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะมื้อนี้นะครับ <laughs> เมนู ก่อนที่ ไป ภารกิจเนาะพี่น้องก็คือเก่าล่ะครับ สามคนคือเก่าครับ ประตู กับน้องสาวยายหลอด คือเก่าล่ะนี่ กินข้าว นะครับ เมนูก็ตามที่เห็นนี่เนาะ <laughs> ลวกข่าครับหนึ่งหนึ่งบ่แม่นลวกครับหนึ่งครับขออภัยพี่น้อง เอ่อหนึ่งใส่กับปลากดใหญ่ตัวนี้ล่ะ เอ่อ กับปลากด กินสามคนซุมื้อซุมื้อจังซี่ล่ะครับ พุ่น ทางพุ่นก็ แม่บ้านเพิ่นก็ เตรียมขายของของเพิ่นหมดแล้วครับบ่ได้กินข้าวร่วมกันจักเที่ยดอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินข้าวร่วมกันจักเที่ย กับแม่บ้าน เอาจังซั่นก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกอีกครับอยู่บ้าน ก็บ่ตกแฮงปานใด นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง อ่าแซ่บๆนำกันครับ อ่าแซ่บๆนำกัน ครับ สวัสดีครับ